สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่บูบอลเด็ด Channel ประจำคืนวันศุกร์ที่ 30 มกราคม 2569 ครับ รู้สึกว่าเดือนมกราของปีนี้ทำไมมันช่างยาวนานเหลือเกินครับ หรือผมคิดไปเองครับเนี่ย วันนี้จัดให้ 4 คู่นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์1คู่ครับ คู่ระหว่าง NAC เบรดาพบกับ FC ทเวนเต้ ฟุตบอลบุนเดสลีกาครับ FC โคโลญจน์พบกับโวล์ฟบวร์ก ฟุตบอลกันโชเซเรียอาลาซิโอพบกับเจนัว และฟุตบอลลาลิกาสเปนครับเอสปันยอนพบกับอาลาเบส แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์ และใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยนะครับ ที่ YouTube บูบอลเด็ดและ TikTok บูบอลเด็ดครับ อีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะ ฝากแอดไลน์ไว้ด้วยครับ ที่ @boo789 เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ ที่ @boo789 ครับ แอดกันเข้ามาฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นฮะ คู่แรกครับฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ฮอลแลนด์ NAC เบด้าครับเจ้าบ้านเปิดสนาม ลัดแวลเล่สตาดิโอนรับการมาเยือน FC ทเวนเต้ครับ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2นะฮะ ราคาบอลผู้มาเยือนอย่างทเวนเต้ต่อครึ่งลูก ใครจะชนะในเกมนี้ฮะ อ้างอิงจากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 1,033 คน ให้เจ้าบ้าน NAC เบรดามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 25%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 22%นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง FC ทเวนเต้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 53%ครับ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันนะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้าน NAC เบรดานะครับ นัดล่าสุดครับ บุกไปเยือน PSV ไฮโอเฟนครับ เสมอมาได้ 2-2 ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์รอง 1.25 ได้เฉยฮะ แพ้ไนเมเกน 3-4 นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์เกมเหย้ารองปอปอเสียครับ เสมอโกนิงเก้น 0-0 เกมเยือน ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์รอง 0.75 ได้นะครับ แพ้เทลสตาร์ 0-1 นะฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์เกมเหย้าครับต่อ 0.5 เสียครับ เสมอ FC อูเทค 1-1 เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์บอลราคาเสมอจบเจ้าฮะ ฟอร์มการเล่นในบ้านครับ ลงแข่งไป 10 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 ยิงได้ 12 เสียไป 14 ประตู ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของ FC ทเวนเต้ผู้มาเยือนครับ นัดที่แล้วครับ เปิดบ้านเสมอ Excelsior 0-0 ฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ต่อ 1.75 เสียนะครับ ชนะเฮราเคิร์ส0-2 นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ต่อ 1 ลูกกินเต็ม ชนะ FC อูเทค 1-2 ครับ เกมเยือนฟุตบอลถ้วยดัตช์คัพต่อปอปอได้นะฮะ เสมอ FC สโว 1-1 เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ต่อ 1.5 เสียครับ และเสมอเฟเยนูร์ด 1-1 นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์รอง 0.5 ได้ครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน 10 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 ยิงได้ 16 เสียไป 11 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันในศึกพรีเมียร์ดัตช์ของคู่นี้ครับ NAC เบด้าครับ เอาชนะ FC ทเวนเต้ไป 2 นัด เสมอกันในเวลา 6 นัด ส่วน FC ทเวนเต้ครับ เอาชนะ NAC เบด้าได้ 7 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโก เจ้าถิ่น NAC เบด้าผลงานในลีกย่ำแย่ครับ ไม่ชนะมา 9 นัดติดต่อกัน ขณะที่ทีมเยือนทเวนเต้ผลงานในลีกกำลังยอดเยี่ยมเพราะไม่แพ้ใครมา 10 เกมติดต่อกันแล้ว โดย rate ราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งลูกครับ แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อไปเลยครับ เพราะมองว่า NAC เบด้ามีผลงานที่ห่วยแตกอย่างหนัก ขณะที่ฝั่งของทีมเยือนทเวนเต้ผลงานในลีกดีกว่าครับ เกมวันนี้มองว่าน่าจะสู้กันอย่างสนุกสูสีแน่นอน แต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วครับ FC ทเวนเต้จะเบียดเอาชนะคู่แข่งในวันนี้ไปได้ครับ ดังนั้นอยู่ฝั่งต่อผู้มาเยือนอย่าง FC ทเวนเต้ไปเลยฮะ ผลสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ FC ทเวนเต้บุกชนะ NAC เบด้าด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสูงครับ คู่ที่ 2 เราไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฮะ FC โคโลนครับเจ้าบ้านเปิดสนามไลเอเนอร์กี้สตาดิโอนรับการมาเยือนโวล์ฟบวก เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2:30ตามเวลาในประเทศไทยนะฮะ ราคาบอลเจ้าบ้านโคโลนต่อปอปอ คาดการผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 3,200 คน ให้เจ้าบ้าน FC โคโลนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 41%เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 29%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโวล์ฟบวกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 30%ครับ ย้อนไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้าน FC โคโลนครับ นัดที่แล้วครับบุกไปเยือนไฟรบวกแพ้มา 2 ประตูต่อ 1 ฟุตบอลบุนเดสลีกาครับรอง 0.5 เสียครับ ชนะไมน์2ประตูต่อ 1 นะฮะเกมเหย้าบุนเดสลีกาต่อ 0.5 กินเต็ม แพ้บาเยิร์นมิวนิก3ประตูต่อ 1 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลบุนเดสลีการอง 2 ลูกจบเจ้า เสมอไฮเดนไฮม์2-2 เกมเยือนฟุตบอลบุนเดสลีกาบอลราคาเสมอจบเจ้าครับ และชนะลูกาโน่2ประตูต่อ 1 ครับ ฟุตบอลกระชับมิตรต่อ 0.5 กินเต็ม ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 ยิงได้ 17 เสียไป 15 ประตู ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของโวล์ฟบวกผู้มาเยือนนะครับ นัดที่แล้วครับบุกไปเยือนไมล์05นะครับแพ้มา 3 ประตูต่อ 1 ฟุตบอลบุนเดสลีการองปอปอเสียครับ เสมอไฮเดนไฮม์1-1 ในบ้านนะฮะฟุตบอลบุนเดสลีกาต่อ 0.75 เสียครับ ชนะซังเปาลี 2-1 เกมเหย้าฮะฟุตบอลบุนเดสลีกาต่อ 0.5 กินเต็ม แพ้บาเยิร์นมิวนิก 8 ประตูต่อ 1 ครับฟุตบอลบุนเดสลีการอง 2.5 เสียครับ และเสมอเอสเตล่า 1-1 นะครับเกมกระชับมิตรเกมเหย้าบอลคู่นี้ไม่เปิดราคาครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 5 ยิงได้ 12 เสียไป 20 ประตู สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ในศึกบุนเดสลีกาครับ FC โคโลนชนะโวล์ฟบวกไป 5 นัด เสมอกันในเวลา 8 นัด ส่วนโวล์ฟบวกครับเอาชนะ FC โคโลนได้ 10 นัดถ้วนครับ ทัศนะก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัทบอลคู่นี้เป็นการพบกันของ 2 ทีมที่มีผลงานแย่ด้วยกันทั้งคู่เลยฮะ จึงมองว่านัดนี้น่าจะกินกันไม่ลงครับ มองว่าโวบวกผู้มาเยือนมีลุ้นแชร์แต้มกลับออกไปครับ แม้ว่าผลงานนอกบ้านจะแพ้รวด 2 นัดซ้อนก็ตาม แต่เชื่อว่าการเจอกับคู่แข่งที่มีผลงานห่วยไม่ต่างกันแบบนี้ ยังไงก็แบ่งแต้มกลับออกไปได้แล้วฮะ ขณะที่เจ้าบ้านโคโลนครับ ขณะที่ FC โคโลนนะครับเจ้าบ้านเอง อาจจะได้เปรียบในแง่ของผลงานที่เก็บชัยชนะได้เยอะกว่า แถมได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านอีกด้วยครับ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีผลงานอ่อนแบบไม่หยุดแล้วฮะ การพบกันของ 2 ทีมที่วัดผลอะไรไม่ได้แบบนี้มีแววจบลงที่ผลเสมอสูงซะเหลือเกินครับ กับราคาบอลที่เปิดมาให้ FC โคโลนต่อปอปอด้วยราคาที่ออกได้ทั้ง 3 หน้าแบบนี้ไม่ขอเลือกเสี่ยงถือหางบอลต่อดีกว่าครับ ที่เด็ดบอลลองโวล์ฟบวกราคาปอปอผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับโวล์ฟบวกบุกเสมอ FC โคโลญด้วยสกอร์2ประตูต่อ 2 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 ไม้กั้นอยู่ที่ 3.0 วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 3 เราไปกันที่ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีครับ ลาซิโอเจ้าบ้านเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกรับการมาเยือนเจนัว เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2:45 ตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลลาซิโอต่อครึ่งลูก ใครจะชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 3,653 คน ให้เจ้าบ้านลาซิโอมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 30%ส่วนผู้มาเยือนอย่างเจนัวมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20%ครับ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ เริ่มที่เจ้าบ้านลาซิโอนะครับ นัดที่แล้วครับบุกเยือนเลเช่เสมอมา 0-0 ฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 0.5 เสียครับ แพ้โคโม่0-3 นะครับ เกมเย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อปอปอเสียนะฮะ ชนะเวโรนา0-1 เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อปอปอได้ครับ เสมอฟิออเรนติน่า 2-2 เกมเย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อปอปอเสียครึ่ง และแพ้นาโปลี 0-2 นะฮะเกมเย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอารอง 0.5 เสียครับ ฟอร์มการเล่นในบ้าน 6 นัดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 5 เสียไป 8 ประตู ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของเจนัวผู้มาเยือนครับ นัดที่แล้วครับเปิดบ้านชนะโบโลญญา 3-2 ครับฟุตบอลกันโชเซเรียอารองปอปอกินเต็ม เสมอปาม่า 0-0 เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอจบเจ้า ชนะกายาลี่ 3-0 เกมเย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 0.5 กินเต็ม เสมอเอซีมิลาน 1-1 เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอารอง 1 ลูกกินเต็ม และเสมอปีซ่า FC 1-1 เกมเย้าครับฟุตบอลกันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอจบเจ้าไปครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านครับแข่งไป 6 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 9 เสีย 9 ลูกครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับลาซิโอครับเอาชนะเจนัวไป 16 นัด เสมอกันในเวลา 4 นัด ส่วนเจนัวครับชนะลาซิโอได้ 12 นัด ถือว่าสถิติการเจอกันนี้ลาซิโอข่มอยู่นิดหน่อยนะฮะ ก็พอมีลุ้นอยู่บ้างครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโก เจ้าถิ่นลาซิโอพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงถ่ายเทขุมกำลังในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราหลายราย ฟอร์มช่วงหลังก็ย่ำแย่ครับไม่ชนะใครมา 2 นัดติดต่อกัน เกมรุกก็ติดฝืดยิงประตูใครไม่ได้เลยทั้ง 2 นัดขณะที่ฝั่งของทีมเยือนเจนัว ช่วงหลังทำผลงานได้ดีครับไม่แพ้มา 5 เกมติดต่อกัน โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกครับ แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าฮะเพราะมองว่าลาซิโอต้องใช้เวลาปรับจูนทีมกันอีกสักพัก ขณะที่ทีมเยือนเจนัวกำลังทำผลงานได้ดีอยู่ในช่วงที่มั่นใจ เกมนี้จึงมองว่าเจนัวจะบุกมายันเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับ แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองดีกว่าครับ ที่เด็ดบอลรองเจนัวราคาครึ่งลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับลาซิโอเปิดบ้านเสมอเจนัว 0-0 นะฮะ อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 ไม้กั้นอยู่ที่ 2.0 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 4 เราไปกันที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับ เอสปันยอนฮะเจ้าบ้านเปิดสนาม RCDE Stadium ครับ รับการมาเยือนอาลาเบส เวลาคิกออฟของคู่นี้ตี 3ตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเจ้าบ้านเอสปันยอนต่อ 0.5 คาดการณ์ผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 3,790 คน ให้เจ้าบ้านเอสปันยอนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 52%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 29%ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างอาลาเบส มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 19% เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเอสปันยอนนะฮะ นัดที่แล้วครับบุกไปแพ้วาเลนเซีย 3-2 ฟุตบอลลาลีกาครับ รอง 0.25 เสียครับ เปิดบ้านแพ้คิโรนา0-2 นะครับ ฟุตบอลลาลีกาต่อ 0.5 เสียครับ เสมอเลบันเต้ 1-1 เกมเยือน ฟุตบอลลาลีกาต่อ 0.25 เสียครึ่ง แพ้บาร์เซโลนา0-2 นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลีการอง 1.25 เสียครับ และชนะแอตบิลเบา1-2 เกมเยือนฟุตบอลลาลีการอง 0.5 กินเต็ม ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 11 นัดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 13 เสียไป 14 ประตู ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของอาลาเบสผู้มาเยือนครับ นัดที่แล้วครับเปิดบ้านชนะเรอัลเบติส2-1 ฟุตบอลลาลีกาบอลราคาเสมอกินเต็ม แพ้แอตมาดริด 1-0 นะครับฟุตบอลลาลีกาเกมเยือนรอง 1.5 ได้นะครับ ชนะราโยเบเยกาโน 2-0 เกมเหย้าฟุตบอลลาลีกาบอลราคาเสมอกินเต็มครับ แพ้บียาเรอัล3-1 ฮะเกมเยือนฟุตบอลลาลีการอง 1 ลูกเสียครับ และเสมอเรอัลโอเบโด1-1 เกมเหย้าฟุตบอลลาลีการอง 0.75 ได้นะครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 10 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 8 ยิงได้ 4 เสียไป 15 ประตู สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ เอสปันยอนครับชนะอาลาเบสไป 9 นัด เสมอกันในเวลา 2 นัด ส่วนอาลาเบสครับเอาชนะเอสปันยอนได้ 4 นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 งานนี้เจ้าบ้านเอสปันยอนครับดูดีกว่าพอสมควร แม้พวกเขาจะเพิ่งแพ้ 3 จาก 4 เกมลีกท้ายแบบไม่ชนะใครเสมอไป 1 ทว่าผลงานในฐานะเจ้าถิ่นตลอด 11 เกมลีกที่ผ่านมาคว้าชัยไปถึง 6 ครั้งเลยทีเดียวครับเสมอ 1 แพ้ 4 เอาจริงๆครับก็ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมครับสวนทางกับทีมเยือนอาลาเบสที่สถิติในฐานะทีมเยือนตลอด 7 เกมลีกหลังสุดจบลงด้วยการปาชัยรวดและโดนถลุงแนวรับยับเยินรวมๆ 13 ตุง แถมยิงคืนคู่แข่งมาได้แค่ 2 ลูกจาก 2 หนเท่านั้นครับส่วนที่เหลือเป้าสะอาดชิบหายเลย งานนี้ดูทรงแล้วไม่แคล้วเสร็จเจ้าบ้านกินนิ่มตามคาดแล้วครับ ที่เด็ดบอลต่อเอสปันยอนราคาครึ่งลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ เอสปันยอนเปิดบ้านชนะอาลาเบสไปด้วยสกอร์1-0 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 ไม้กั้นอยู่ที่ 2.0 มองสกอร์ต่ำนะฮะ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดครับ ประจำคืนวันศุกร์ที่ 30 มกราคม 2569 ครับ วันนี้ชิวๆ4คู่นะฮะ มาน้อยแต่มานะ ผมพรีวิวคู่ไหนไปบ้าง ลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยครับ คู่แรกครับฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ NAC เบรดาครับเปิดบ้านรับการมาเยือน FC ทเวนเต้เกมนี้ผู้มาเยือนอย่าง FC ทเวนเต้ต่อ 0.5 ครับ ผมให้ FC ทเวนเต้ชนะ NAC เบรดาไป 2 ประตูต่อ 1 ไม้กั้นอยู่ที่ 2.5 นะครับวางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 2 FC โคโลญเปิดบ้านรับการมาเยือนโวล์ฟสบวร์กครับ เกมนี้เจ้าบ้านโคโลญต่อปอปอครับ ผมให้คู่นี้เสมอกันในเวลาไป 2 ประตูต่อ 2 ไม้กั้นอยู่ที่ 3 ลูกนะฮะวางสูง คู่ที่ 4 ครับ ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีครับ ลาซิโอเปิดบ้านรับการมาเยือนเจนัว เกมนี้เจ้าบ้านลาซิโอต่อครึ่งลูกนะครับ ผมให้คู่นี้เสมอกันในเวลาไป 0 ประตูต่อ 0 ไม้กั้นอยู่ที่ 2.0 วางสกอร์ต่ำครับ และคู่ที่ 4 ครับ ฟุตบอลลาลิก้าสเปน เอสปันยอนเปิดบ้านรับการมาเยือนอาลาเบสครับ เกมนี้เจ้าบ้านเอสปันยอนต่อครึ่งลูกนะครับ ผมให้เอสปันยอนเอาชนะผู้มาเยือนอย่างอาลาเบสไปด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 0 ครับ ไม้กั้นอยู่ที่ 2.0 วางต่ำนะฮะ แนวทางและสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึก ฟันธง ลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหน ชื่นชอบคู่ไหน เชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และใครที่ยังไม่กดติดตามที่ผ่านทางมานะครับ ฝากกดติดตามเราด้วยนะฮะ ที่ YouTube บูบอลเด็ดและ TikTok บูบอลเด็ดครับ อีกหนึ่งช่องทางของเราครับ ฝากแอดไลน์ไว้ด้วยฮะที่ @boo789 เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ ที่ @boo789 แอดกันเข้ามาฟรีๆ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับวันนี้วันเกิดใครก็ขออวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เงินทองไหลมาเทมาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังหวังปรารถนาทุกประการไม่เจ็บไม่จนนะฮะ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน